สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพระพาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเริ่มแรกนะครับก็คือทางโรงพยาบาลยังไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐานนะครับผมก็เข้ามาดูลายท่อแล้วก็การวางแปลนนะครับระบบบำบัดน้ำเสียตอนนี้เราก็รับข้อมูลกลับไปออกแบบนะครับออกแบบเบื้องต้นแล้วก็กลับมาติดตั้งให้กับโรงพยาบาลนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่ในการติดตั้งก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็ติดตั้งแล้วก็ใช้งานเรียบร้อยแล้ว 100% นะครับอันนี้ก็ผลงานของเรานะครับที่โรงพยาบาลพระประชัยครับก็อยากให้ดูครับมาดูในระบบของเราว่าเราทำอะไรบ้างแล้วก็ออกแบบดีไซน์ยังไงครับผมตามผมมาครับผม ระบบบำบัดของโรงพยาบาลนะครับทั่วประเทศเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับเป็นน้ำเสียจากทางชีวภาพนะครับก็จะมีเคมีปะปนเข้ามาบ้างนะครับแต่สำคัญที่สุดเลยนะครับโรงพยาบาลนะครับก็จะเป็นของพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับแล้วก็พวกไวรัสต่างๆที่ปะปนมากับน้ำนะครับเราเลยออกแบบและติดตั้งให้กับโรงพยาบาลนะครับควบคุมเรื่องกฎหมายนะครับการปล่อยน้ำทิ้งได้ตามมาตรฐานเลยนะครับเข้ามาดูเลยครับว่าเราออกแบบยังไงนะครับโอเคครับอันนี้คือบ่อแรกก็คือบ่อแยกกากข้างต้นนะครับก็คือน้ำเสียรวมทั้งหมดทั้งโรงพยาบาลก็จะมารวบรวมน้ำเสียณบ่อนี้นะครับก็เป็นบ่อแยกกากขั้นต้นก่อนนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นห้องปฏิกิริยาเติมอากาศนะครับอันนี้ก็จะลดพวกตะกอนต่างๆนะครับก็จะปฏิกิริยาสารอินทรีย์นะครับก็จะอยู่ในห้องเติมอากาศนะครับย่อยสลายพวกแก๊สไข่เน่านะครับแล้วก็พวกไขมันอะไรต่างๆนะครับที่มันเป็นสารอินทรีย์ต่างๆนะครับก็จะเกิดการย่อยสลายในห้องนี้โดยหลักการนะครับโดยการเติมอากาศให้แก่จุลินทรีย์จุลินทรีย์นะทำหน้าที่ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ต่างๆความสกปรกต่างๆอยู่ในรูปของ BOD COD นะครับจะเกิดปฏิกิริยาในห้องนี้แล้วก็ลดกลิ่นแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์เลยก็คือห้องนี้นะครับส่วนที่3นะครับส่วนที่3ก็คือการกำจัดตะกอนนะครับกำจัดตะกอนก็คือการพักตะกอนเพื่อที่จะไม่ให้ตะกอนนะครับหลุดออกไปนอกระบบเลยอันนี้ก็จะมีการเวียนตะกอนกลับไปเลี้ยงเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับก็คือบ่อตกตะกอนห้องนี้ก็จะมีปั๊มสูบตะกอนย้อนกลับไปสู่ห้องเติมอากาศอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคส่วนสุดท้ายสำคัญมากนะครับในการกำจัดเชื้อโรคพวกเชื้อไวรัสต่างๆนะครับเราก็จะมีระบบสัมผัสคลอรีนนะครับฆ่าเชื้อโดยการสัมผัสคลอรีนนะครับน้ำเสียของโรงพยาบาลต้อง strict เลยนะครับว่าการกำจัดเชื้อโรคต้องมีคลอรีนไปกำจัดนะครับที่บ่อสุดท้ายนะครับคือการเติมคลอรีนในห้องนี้นะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งระบบส่งมอบงานให้กับโรงพยาบาลแล้วเสร็จนะครับเราก็จะมี present ให้ความรู้ทางทฤษฎี แล้วก็ปฏิบัติทางหน้างานภาคสนามด้วยนะครับคือเราจะเข้ามาส่งมอบงานนะครับก็จะมีการ training ให้ความรู้แล้วก็วิธีการดูแลควบคุม operate ระบบให้กับทางทีมช่างของโรงพยาบาลได้ดูแลควบคู่ไปกับทาง M-TECH ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานของเราที่จะเข้ามาให้ความรู้นะครับภาคเช้าอาจจะเป็นทฤษฎีนะครับภาคบ่ายก็อาจจะเป็นในส่วนของการดูแลภาคสนามว่าเราต้องควบคุมและการดูแลเบื้องต้นยังไงยกปั๊มยังไงตรวจสอบตู้ control ยังไงนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับวิธีการ ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนที่จะให้ทาง M-TECH เข้ามา support หลังจากที่เราส่งมอบงานไปแล้วทาง M-TECH ก็มีบริการหลังการขายนะครับให้กับทางโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็คือเป็นบริการหลังการขายของพวกเราครับผมหากโรงพยาบาลหรือ สถานที่ไหนมีปัญหานะครับติดต่อทาง M-TECH ได้ช่องทาง Line แอดหรือสอบถามด้วยการโทรนะครับตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยครับผมอย่าลืมนะครับแก้ไขปัญหาน้ำเสียต้อง M-TECH ครับผม